บรรยากาศเช้าๆ กินอาหารเช้าตอนเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มันเหมือนไอ้นี่เลยเนอะเหมือนของโชว์เล่นเลยเนาะ
ครับผม
อันนี้ทำเองนะฮะ
ทำเองครับผมอันนี้เป็นแป้งคอซองครับ
โอ้นี่ครูบอลน้องทำ
แล้วก็ยัดไส้ข้างในครับ
อเมริกาโน่เย็น สดชื่นขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ แค่นี้เมื่อกี้กินข้าวต้มแล้วข้าวต้มปลา